ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะครับ อยู่ที่ ตำบลตะเบาะนะครับ บ้านวังโค้งเนาะ นี่ครับมาก็มาถึงสักพักก็ตอนนี้บ่าย3:30เนาะ มันจะมืดๆเนี่ยวันนี้ฝนตกครับ แต่เช้าแล้วครับบ่ายๆฝน มันจะหยุดตก ต้องบ่ายๆ ก็เลยมา เที่ยววันนี้วันอาทิตย์วันว่างนะครับ นี่ ก็มาถึงตรงช่วงกลางๆนะครับตรงนี้กลางๆของ น้ำตก นี่ครับเป็นป่าไม้นะครับรอบข้างๆเนาะ ไม้ครับมีน้ำตกน้ำใสมาก ใสเยอะเลยครับ ครับเดี๋ยวพามาดูเดินตามร่องน้ำแต่ จะเดินไปสักพักผมดูก่อนว่าไปได้ถึงไหน ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมครับ โอ้ได้นะ ระวังลื่นนะ ให้ดูหน่อยครับดูหน่อย เหมือนจะลื่นนะครับจะลื่นนะ จะลื่น ไหนดูหน่อยดิ ขอดูหน่อย โอ้ไหนดูหน่อยโอ้ได้นะครับเป็นกุ้งเนาะ <laughs> กุ้ง นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะ น้ำมันก็จะเป็น ลำธารหินนะครับมีแต่หินเลยครับ ลำธารหิน ก็อากาศเย็นน้ำใสมาก เอาขึ้นมาได้เปล่า มานี่ ขึ้นมาได้ไหม เอามาจะช่วยถือให้เอานี่มา ระวังลื่นเนาะอย่าไปใกล้นะ นี่ครับมา อากาศดีมากครับ น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสแจ๋วเลย ครับมีกุ้งด้วยนะแถวนี้ครับ ได้ไหมครับป้า ได้อยู่นะครับ อ๋อ มันเป็นกุ้งใช่ป่ะครับ
กุ้งกับหอย
อ๋อครับ มันอยู่ตามใบไม้อย่างนี้นะครับ
ตามใบไม้
นี่ครับ มีกุ้งออกมาแล้วครับ กุ้งภูเขากุ้งลำธารนะครับ เนาะ
ตัวเล็ก
ได้อยู่ โอ้โห น้ำลึกมากเลยตรงนี้ โอ้โอ้ลื่นครับ ลื่นถือของด้วย ของกินเยอะเลยครับ ถือมา นี่นะครับ ว่าจะเดินไปทางโน้นมันก็จะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ มันไกลมาก ไปทางโน้น เนาะทางโน้นนะครับ ไปเดินไปรอบๆไปทางโน้นครับ ขึ้นไปบนนั้นนะครับ ลองดูครับ ครับนี่ก็ทาง เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลำธารหินนะครับ มีแต่หินก้อนใหญ่ๆก้อนเล็กก้อนใหญ่เต็ม ครับ เดินมาได้ ครึ่งทางแล้วครับ ครับ โอ้ ครับนี่แหละครับ เดินมา โอ้ไกลมากครับ น่าจะไม่ไปต่อแล้วครับแค่นี้แหละเพราะว่า นี่คือน้ำตกเอราวัณนะครับ ของตำบลตะเบาะของบ้านบางคุ้งครับ อยู่ที่ เพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ น้ำตกใสมากน้ำเยอะอยู่ครับช่วงนี้ น้ำเยอะน้ำใสครับ เย็นมากเลยเมื่อกี้ลงไปเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวไอ้ ตรงที่พักให้ดูนะครับ ช่วงนี้ดู สภาพตรงนี้ไปก่อนนะ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ดูช่องนี้นะครับ ช่อง YouTube ของช่องผมนี้นะครับ นะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ นี่ครับเป็นด้านทางล่างของน้ำตกเอราวัณครับ มีที่นั่งพัก ตรงนี้มัน ค่ำแล้วครับ ไม่ค่อยมีคนนะตรงนี้ค่ำผมมาช่วงค่ำของกินก็มีนะครับ มีร้านค้าอยู่ ร้านค้า มีทางขึ้นไปน้ำตก มีร้านค้านะครับ ไปบริการลูกค้านะ ครับสภาพรอบๆด้านล่าง ของน้ำตกนะครับ ศาลเจ้าแม่ ตะเคียนทองครับมีอยู่ด้านล่างของน้ำตกเนาะ นี่ครับ ทาง ข้าม บนนะครับ นี้ ตึบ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 เดินลงมาทางนี้ มีต้นไม้ใหญ่ มีแค่สำหรับนั่งเล่นนะครับ ในซุ้มน้ำ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านล่างของน้ำตกเอราวัณนะครับ ของตำบลตะเบาะบ้านหวังโค้ง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับ อันนี้ก็มาเที่ยวกับเขาเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย ก็มากันเรื่อยแล้วครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ มาเที่ยวนะครับไอ้ตัวนี้ <laughs> เดินตามทางมาครับ นี่ครับ ผมกำลังเดินมาลานจอดรถนะครับ ด้านหน้าของน้ำตกเอราวัณครับ มาถึงลานจอดรถแล้วครับ ด้านในก็จะมีร้านค้าคอยบริการครับ มีของกิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับ ก็มาใช้บริการได้ ซื้อมาจากด้านนอกก็ได้ครับ เอามากิน นี่เป็นที่เป็นสระน้ำใหญ่ครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้เนาะเป็นด้านหน้า ก่อนจะขึ้นน้ำตก นี่ครับ มาเล่นน้ำน้ำใสมากครับ น้ำใสแจ๋ว มีที่แค่นั่งเล่นนะครับ มีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ก็สะดวกสบายอยู่ครับ ครับเดี๋ยวผมเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ นี่แหละครับ ถ่ายวิวด้านบนนะครับ นะด้านบนนี่ก็ลานจอดรถนี่ก็ลานขายของ ครับ มอเตอร์ไซค์10 บาท รถยนต์20 บาทนะครับ ค่าจอด ครับ ครับวิวด้านล่างครับตรงลานจอดรถนะครับ ก่อนจะขึ้นไปทางน้ำตกข้างใน มันก็จะเป็นลานน้ำลานหินนะครับ เป็นแอ่งน้ำน้ำใสเย็นมาก ถ้าใครมาถึงตรงนี้ก็มาเล่นตรงนี้ก็ได้ครับ จะทำไว้ให้ที่เล่นมันก็ลึกประมาณสักเมตรครับ เมตร20อะไรประมาณนี้ครับ ครับมีที่นั่งเล่นให้นะครับ มี แคร่ไม้แคร่ สำหรับนั่ง ครับผมจะกลับแล้วครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ